ทั้งหมดทำความรบ
สวัสดีครับคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน และสวัสดีนักเรียนที่รับชมรายการอยู่ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูมีพืชมา2ต้นนะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษากัน นักเรียนลองบอกคุณครูสิคะ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรคะ
กระสังค่ะ
ถูกต้องค่ะ ต้นนี้คือต้นกระสัง แล้วอีกต้นหนึ่งล่ะคะ ทราบไหมคะ ว่าคือต้นอะไร
ขึ้นช่ายค่ะ
ถูกต้องค่ะ ต้นนี้คือต้นขึ้นช่าย นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ ว่าโครงสร้างและส่วนประกอบของต้นขึ้นช่ายและต้นกระสังประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ค่ะมิ้น
รากลำต้นใบดอกครับ
ดีมากค่ะ ประกอบไปด้วยรากลำต้นใบ
ดอก
ดอก ดอกพบหรือเปล่าคะ ยังไม่พบ อันนั้นเป็นส่วนประกอบหลักของพืชนะคะ แต่ในที่นี้จะไม่ปรากฏดอกให้นักเรียนได้เห็นนะคะ แล้วนักเรียนลองดูสิคะ ลองสังเกตดูดีๆ ว่าพืชทั้งสองต้นนี้ลักษณะของลำต้นเขาเป็นยังไงคะ มีลักษณะเป็นยังไงบ้าง จีจี้เชิญค่ะ
มีลักษณะใสๆค่ะ
ดีมากค่ะ ลักษณะจะค่อนข้างใสทั้งสองต้นเลย แล้วนักเรียนทราบไหมคะ ว่ารากและลำต้นจะทำหน้าที่สำคัญอะไร บุ๊กเชิญตอบค่ะ
รากใช้ดูดน้ำและดูดธาตุอาหารครับ ส่วนลำต้นใช้ชูกิ่งก้านและใบครับ
ค่ะ เก่งมากค่ะ แต่นักเรียนคนไหนยังพอจะตอบได้อีกคะ ว่ายังมีหน้าที่ที่สำคัญอย่างอื่นอีกไหม มีไหมคะ อายตอบค่ะ
ขึ้นช่ายใช้ทำอาหารค่ะ
ค่ะ ถูกต้องขึ้นช่ายจะสามารถใช้ทำอาหารได้ แต่ก็ยังมีหน้าที่อื่นๆที่สำคัญอีกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันนะคะ ว่ารากและลำต้นจะมีหน้าที่ที่สำคัญยังไงบ้าง นักเรียนที่รับชมรายการอยู่ เดี๋ยวเรามาสังเกตการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับวิธีการทดลองนะคะ ก็จะเริ่มจากการเตรียมน้ำสีเอาไว้ ซึ่งสีในที่นี้เราจะเลือกใช้สีแดงนะคะ เนื่องจากสามารถสังเกตเห็นได้ง่าย หลังจากนั้นก็จะต้องถอนต้นกระสังออกมา ถอนทั้งรากนะคะนักเรียน ค่อยๆถอนนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำต้นกระสังนะคะ ไปล้างด้วยน้ำสะอาดในบิ๊กเกอร์อีกใบหนึ่งที่เตรียมไว้นะคะ ใช้แท่งแก้วคนช่วยได้นะคะ เอาละค่ะ ก็จะได้ต้นกระสังที่สะอาดแล้วล่ะ คราวนี้นะคะ เราก็นำต้นกระสังที่เตรียมเนี่ยนะคะ ใส่ลงในน้ำสีแดง ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ระหว่างนี้นักเรียนก็ต้องสังเกตผลการทดลองไปด้วย แล้วอย่าลืมทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะ อย่าลืมจดบันทึกผลการทดลองโดยละเอียดด้วยนะคะ นักเรียนที่ชมรายการอยู่ อย่าลืมสังเกตการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนลงมือทำการทดลองตามที่คุณครูสาธิตได้เลยค่ะ ลงมือเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมสังเกตการทดลองไปด้วยนะคะ ใส่ให้ถึงให้รากลงไปถึงน้ำค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนเรามาสังเกตพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ารากจะนำน้ำสีแดงขึ้นไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของลำต้น นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะ ว่ารากของพืชจะทำหน้าที่ที่สำคัญยังไงบ้าง
น้ำผ่านท่อลำเลียงน้ำส่งไปที่ลำต้นครับ
ค่ะ ดีมาก แล้วพืชก็ยังมีรากเพื่อจะใช้ในการทำหน้าที่ต่างๆ ซึ่งรากจะทำหน้าที่ดูดน้ำด้วยกระบวนการออสโมซิส ส่วนธาตุต่างๆนะคะ จะเปรียบได้กับสีที่เราหยดลงในน้ำ ซึ่งธาตุอาหารต่างๆ จะถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืช ด้วยกระบวนการแพร่ค่ะ ลำต้นก็จะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหาร โดยผ่านไปยังท่อลำเลียง เพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของพืชต่อไปค่ะ
คุณครูครับท่อลำเลียงเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ถ้านักเรียนอยากจะรู้ว่าท่อลำเลียงมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันต่อนะคะ ขั้นตอนแรกคุณครูก็จะนำต้นกระสังที่ได้จากการทดลองเมื่อสักครู่นะคะ มาตัดตามขวางเพื่อจะศึกษาลักษณะของท่อลำเลียงนะคะ เราจะนำต้นกระสังที่แช่ไว้มาทำการทดลองนะคะ สักครู่นะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนเตรียมสไลด์ให้นักเรียนเองนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการทดลองค่ะ ค่อยๆตัดต้นกระสังตามขวางนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียน เราจะหยดน้ำลงบนสไลด์นะคะ ประมาณ 1-2 หยด และปิดทับด้วยกระจกปิดสไลด์นะคะ จะใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำส่วนที่เกินออกนะคะ จากนั้นเราจะนำไปส่องในกล้องจุลทรรศน์กันแล้วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะนำสไลด์อันนี้ไปให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ ว่าลักษณะของท่อลำเลียงมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง เอาละค่ะ น้องตองลองสังเกตดูสิคะ ว่าจะเห็นลักษณะของท่อลำเลียงเป็นยังไงบ้าง เห็นชัดเจนไหมคะ
เห็นชัดเจนครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นลองวาดภาพประกอบสิ่งที่สังเกตพบจากกล้องจุลทรรศน์ด้วยนะคะ วาดให้ละเอียดเลยนะคะ น้องเนยเชิญดูเลยค่ะ เอาละค่ะ รู้สึกว่านักเรียนจะทำการทดลองกันเสร็จแล้ว แล้วก็วาดภาพกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไหนนักเรียนลองตอบคุณครูสิคะว่าจากการทดลองนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ ค่ะ
เห็นสีแดงเป็นจุดๆค่ะ
ดีมากค่ะ เราจะสังเกตเห็นสีแดงเป็นจุดๆ แล้วจุดสีแดงที่สังเกตเห็นเรียกว่าอะไรคะ
เพราะสีแดงอยู่ในน้ำครับ แสดงว่ารากดูดน้ำแล้วลำต้นลำเลียงน้ำไปยังส่วนต่างๆของพืชครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ สิ่งที่นักเรียนตอบมาจุดสีแดงที่เราสังเกตเห็นเกิดขึ้นเนื่องจากว่ารากจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุ จากนั้นก็จะส่งต่อไปยังอะไรคะ ลำต้น ซึ่งในลำต้นนะคะ จะมีท่อขนาดเล็กที่จะทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุต่างๆ ไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของพืชนะคะ ลำต้นของพืชนอกจากจะทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุแล้ว พืชบางชนิดยังใช้ลำต้นในการสะสมอาหารด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีพืชมาให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ นักเรียนลองสังเกตพืชที่คุณครูเตรียมมาให้ดูนะคะ มีต้นอะไรบ้างคะเนี่ย นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ รู้จักไหมคะ ต้นนี้ชื่อว่าอะไร
กระชายค่ะ
ดีมากค่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะ
ขมิ้นค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะ
ค่ะ
ขิงหรือข่าเอ่ย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ข่านะคะ เอาละค่ะ อันนี้ขนาดไซส์ใหญ่หน่อย มีชื่อเรียกว่าอะไรคะ
เผือกค่ะ
ดีมากค่ะ นี่คือเผือก
บิ๊กจัมโบ้แจ็ค
แล้วนี่ล่ะคะนักเรียน
ขิงค่ะ
ค่ะ อย่างนี้ขิงนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่าข่า นักเรียนคิดว่าพืชที่คุณครูเตรียมมาทั้งหมดเนี่ย เป็นลำต้นสะสมอาหารหรือเปล่าคะ
เป็นค่ะ
ทำไมนักเรียนถึงตอบว่าเป็นล่ะคะ หนูมีวิธีที่จะสังเกตยังไงคะ
มีตาครับ
มีข้อป้อง
จะต้องมีตา มีข้อปล้อง มีอะไรอีกคะมิ้น อ๋อ ยังคิดไม่ออก ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าคุณครูอยากจะบอกหนูว่าวิธีการสังเกตที่หนูตอบมาถูกต้องหมดทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นลำต้นสะสมอาหาร เราจะสังเกตเห็นอะไรคะ
เห็นตา
เห็นข้อ เห็นตา แล้วก็มีลักษณะเป็นปล้องที่ชัดเจน แต่ถ้าหากว่าเป็นรากจะไม่มีทั้งข้อ ทั้งปล้อง และไม่มีอะไรด้วยคะ ค่ะดีมากค่ะ ถูกต้อง นอกจากพืชที่คุณครูเตรียมมาให้นักเรียนดูในวันนี้ นักเรียนคิดว่ายังมีพืชชนิดไหนอีกไหมคะ ที่จัดเป็นลำต้นสะสมอาหาร ยังมีไหมคะค่ะ ยังมีอยู่ แต่ว่าคุณครูจะให้นักเรียนไปสืบค้นเพิ่มเติมนะคะ ลองไปค้นคว้าดูว่ายังมีลำต้นของพืชชนิดไหน ที่จัดเป็นลำต้นสะสมอาหารนะคะ นักเรียนที่รับชมรายการอยู่ อย่าลืมนะคะ ลองไปค้นคว้าเพิ่มเติม สืบค้นเพิ่มเติมดูว่า มีลำต้นชนิดไหนอีกไหมที่จัดเป็นลำต้นสะสมอาหารนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะนักเรียน
ทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ